วันนี้แจ็คทำซี่โครงหมูผัดพริกแกงครับสูตรนี้ทำออกมาแล้วซี่โครงไม่เหนียวเนื้อนุ่มอร่อยทางบ้านจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนำหม้อใส่น้ำขึ้นตั้งไฟครับเดี๋ยวแจ็คจะต้มซี่โครงก่อนนะครับ ใส่ตะไคร้ลงไปครับ ข่า แล้วก็ใบมะกรูดเครื่องสมุนไพรเพิ่มกลิ่นหอมดับคาวนะครับ แล้วก็เกลือป่นครับ ใส่เล็กน้อย ปิดฝารอให้น้ำร้อนให้เครื่องสมุนไพรส่งกลิ่นหอมครับ ตอนนี้น้ำร้อนเครื่องสมุนไพรส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ซี่โครงลงไป แจ็คใช้ซี่โครงหมู1 กิโลกรัมนะครับ ให้เราต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นเวลา40 นาทีครับ ตอนนี้ผ่านไป40 นาทีแล้วนะครับปิดแก๊สได้เลย แค่นี้ใช้ได้แล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มผัดกันนะครับเดี๋ยวแจ็คจะปั่นพริกกระเทียมก่อนเพราะว่าพริกที่แจ็คใช้ในวันนี้นะครับเป็นพริกแกงสำเร็จครับ3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เสริมด้วยกระเทียมครับแล้วก็พริกแดงจินดา2 อันนี้นะ ปั่นเอาครับ กระเทียมแจ็คใช้8 กลีบครับ ซอยเล็กๆก่อนนะแล้วก็พริกแดงจินดาครับ10 เม็ด ปั่นให้ละเอียดได้เลยนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็พอแล้วนะทีนี้เริ่มผัดได้เลยครับตั้งกระทะน้ำมันจุดไฟครับใช้ไฟกลางๆก็พอนะ ใส่พริกกระเทียมที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ลงไปครับ เมนูนี้เผ็ดสะใจ พริกแกงเผ็ดครับ3 ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันก่อนนะครับ พอพริกแกงสุกมีกลิ่นหอมดีแล้วเนี่ยใส่ซี่โครงหมูที่เราต้มไว้ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ หลังจากที่ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วเนี่ยปรุงรสได้เลยครับ ซอสหอยนางรมครับ1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ใบกะเพราครับ1กำมือ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบครับ1เม็ด ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้ผักโดนความร้อนทั่วๆ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดแก๊สได้เลย จัดเสิร์ฟลงจานได้เลยครับ น่าทานมาก เต็มจานเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย นี่ครับซี่โครงหมูนุ่มๆไม่เหนียวนะทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ แจ็คชิมก่อน นุ่มมาก อย่าลืมนะครับทางบ้านลองไปทำตามกันดูวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ